เศรษฐีแกล้งจน กับบทเรียนแห่งชีวิต กาลครั้งหนึ่งในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าท่านฟาเบีย เขาเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง มีคฤหาสน์หลังใหญ่ และมีเครื่องประดับเพชรดินจินดามากมาย แต่แม้ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง เขากลับรู้สึกว่าคนที่อยู่รอบตัวเขาไม่ได้รักเขาจริงๆ พวกเขาสนใจข้าเพียงเพราะเงินของข้าหรือเปล่า และแล้วเขาก็คิดแผนบางอย่างขึ้นมา และแล้วเขาก็คิดแผนการบางอย่างขึ้นมา ข้าจะแกล้งทำเป็นยากจนและออกเดินทางไปใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา ท่านฟาเบียเปลี่ยนเสื้อผ้าหรูหราเป็นเสื้อเก่าๆขาดๆ เขาออกจากคฤหาสน์โดยไม่พกเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว ข้าจะได้เรียนรู้เสียทีว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไร เขาเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งและเริ่มใช้ชีวิตอย่างคนจน แต่มันกลับไม่ง่ายเลย เขาต้องหางานทำ เขาต้องอดมื้อกินมื้อ ไม่มีเตียงอุ่นๆให้เขานอนเหมือนในคฤหาสน์ วันหนึ่ง ขณะที่เดินไปตามทุ่งนา เขาพบกับชาวนาชราคนหนึ่ง เจ้าดูหิวโซมเหลือเกิน มาที่บ้านข้าเถอะ ชาวนาแบ่งข้าวและน้ำให้เขากิน แม้ว่าตนเองจะมีอาหารเพียงน้อยนิด ท่านฟาเบียรู้สึกแปลกใจมาก ทำไมท่านถึงช่วยข้า ทั้งที่ท่านเองก็ไม่ได้ร่ำรวย เงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตหรอก ความเมตตาต่างหากที่ทำให้เรามีความสุข ท่านฟาเบียเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากอยู่กับชาวนาได้ไม่นาน ท่านฟาเบียก็ได้พบกับชาวบ้านหลายคน ชาวสวนแบ่งผลไม้ให้เขาโดยไม่คิดเงิน เด็กๆวิ่งเล่นอย่างมีความสุข แม้ไม่มีของเล่นราคาแพง ครอบครัวในหมู่บ้านรักกันแม้ว่าไม่มีเงินทองมากมาย ความสุขไม่ได้มาจากความร่ำรวยเสมอไป แต่มันมาจากการมีคนที่รักและห่วงใยกัน ท่านฟาเบียเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนในคฤหาสน์ของเขา แต่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็มีคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านใจดีคนอื่นๆ นายกรินเบิร์ก พ่อค้าขี้โกงที่ชอบเอาเปรียบคนจน วันหนึ่ง เขาเห็นท่านฟาเบียในชุดยากจน และคิดว่าเขาเป็นแค่คนขอทาน เจ้ามันเป็นคนไร้ค่า ออกไปให้พ้นหน้าข้า เขาไล่ท่านฟาเบียออกไป และไม่ให้เขาเข้าใกล้ร้านค้าเลย แต่นี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของท่านฟาเบีย คนแบบนี้ไม่มีความสุขเลย แม้จะมีเงินมากมาย หลังจากใช้ชีวิตเป็นชายยากจนมาหลายเดือน ท่านฟาเบียตัดสินใจกลับไปยังคฤหาสน์ของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาใช้เงินของเขาสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และช่วยเหลือคนยากไร้ในเมือง และที่สำคัญ เขาได้มอบรางวัลให้แก่ชาวนาและชาวบ้านผู้ใจดี ที่เคยช่วยเหลือเขาในวันที่เขาแกล้งจน หมู่บ้านเล็กๆที่เคยยากจน กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนอยู่ดีมีสุข ค่ะ ค้นพบแล้ว ความร่ำรวยที่แท้จริง คือการได้ใช้มันช่วยเหลือผู้อื่น หลังจากวันนั้น ท่านฟาเบียไม่ได้เป็นเศรษฐีที่เย็นชาอีกต่อไป เขากลายเป็นเศรษฐีใจดีที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างแท้จริง เขาไม่ได้แค่รวยเงิน แต่เขารวยน้ำใจและความสุขอีกด้วย และเรื่องราวของเขาก็กลายเป็นเรื่องเล่าและสร้างแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคน แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ เงินทองมีค่าแต่น้ำใจมีค่ามากกว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวย แต่อยู่ที่การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง หากเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น เราควรใช้มันทำให้โลกนี้ดีขึ้น คืนนี้ก็ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดี และจงจำเอาไว้ว่า ความดีงามและความเมตตาคือสมบัติที่ล้ำ